ค่ะยังอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะแล้ววันนี้เรายังคุยกันในเรื่องของการนำไฟเบอร์ซีเมนต์มาประยุกต์ใช้ในการทำบ้านค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของไฟเบอร์ซีเมนต์เองก็ดีหรือว่าเรื่องใดๆภายในบ้านนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะตอนนี้เปิดรับสายสดแล้วนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เบอร์จะขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ทีนี้คำว่าไฟเบอร์ซีเมนต์ ท่าน <coughs> ผู้ชมต้อง มันไม่ใช่ใยไฟเบอร์นะ
อืม
ไม่ใช่ใยไฟเบอร์เมื่อก่อนแผ่นพวกนี้จะเป็นแอสเบสตอสซีเมนต์คือซีเมนต์ใยหินแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็ถือว่าซีเมนต์ใยพืชแต่ยังมีคำว่าไฟเบอร์อยู่คือเป็นใยพืชนะฮะ
อืม
ไม่ใช่เป็นใยไฟเบอร์ไม่ใช่โพลีเอสเตอร์อะไรพวกนี้นะแต่พวกนั้นมีสารใยหินนะฮะอย่างเช่นอันนู้นนะอันนู้นนะมี
ค่ะ
อัน <coughs> นั้นเป็นเป็นเทป เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อันนั้นเทปไฟเบอร์แต่ว่านี่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นซีเมนต์ใยหินนะฮะอย่างที่คุณอนุได้บอกไปว่าเขาใช้ปูนซีเมนต์ผสมกับใยพืช แล้วก็ไปอัด
ในนี้คือมีปูนซีเมนต์ผสมกับใยพืช
ใช่ครับ แล้วก็ใส่สารกันเปื้อนกันปลวกใส่สารไอ้หดตัวหดตัวอะไรไปเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้
อืม
กำจัดเลยข้อบกพร่องของไม้เช่นไม่แตกไม่ร้าวไม่บิดไม่งอปลวกไม่กิน
ค่ะ
อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่น
แล้วอย่างนี้เหมาะกับใช้ภายในบ้านหรือว่า
อืม
อยู่ข้างนอกบ้านจะดีกว่ากัน
อ่าเดี๋ยวให้ให้คุณรู้ได้ดูภาพปัดไปที่ภาพนะฮะให้ดูเลยของจริงว่าเออภาพเนี่ยมันทำได้ทั้งหลัง
ใช่ครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นของเป็นงานโรงแรมที่หัวหินนะฮะจาก
อืม
ค่ะ
คือส่วนไหนนั่นนะที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ส่วนไหน
โครงการ โครงการนี้คือเขาต้องเน้นในเรื่องของลักษณะของไม้ที่ไม่มีปลวก แล้วก็สีเหมือนไม้จริงๆนะฮะลักษณะของนี้ที่ผมจะเอาแนะนำวันนี้ก็คือจะเป็นเห็นสีแดงๆไหมฮะอาจารย์
อ๋อ อ่าอ่า
อืม
ลักษณะนั้นคือเป็นการใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เก้ามิลนะครับ
ติดเหรอ
ปิดครับ
โอ้
ตัดเป็นหน้าสามนิ้วนะครับ
เออเออ
ค่ะ
แล้วก็ติดบนโครง โครงก็คือลูกค้าบอกว่าต้องการโครงที่มันเป็นการปลวกเหมือนกันนะครับก็คือใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวมันเองเลย
อ่า อ๋
อืม
นะครับ แล้วก็ใช้
อ
การยิงปืนลมเข้าไปนะฮะ
อืม อืมอืม
ลักษณะของการยิงปืนลมก็อาจารย์ลองเห็นด้านที่ยังทำไม่เสร็จเห็นไหมอาจารย์
อืม อืมอืมอืม
ตรงนั้นนะฮะก็คือลูกค้าเขาเน้นว่าจะต้องเป็นสีที่ไล่กันนะฮะ
อื
เราก็จะทำสีที่ค่อนข้างจะไล่กันไปให้เป็น
ม ครับ ก็ในนี้ถือว่าใช้ภายนอกได้
อาจารย์ยิงปืนลมนี่หมายถึงยังไงยิง
ใช่ครับ
ก็คือแทนแทนที่จะยิงตะปูเข้าไปคือปืนลมของเขาก็คือมีถังลมแล้วก็มีเป็นเป็นไอ้ไอ้ตะปูไอ้ตะ
ปืนลม
ตะตะปูลมอ่ะเออตะปูลมตะปูแมคคานิกยิงเข้าไป
อ๋อ
ใช่ครับ
คือแทนที่จะตอกตะปูเนี่ยก็คือใช้เครื่องยิงปุ๊บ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 มันเร็ว
อ๋อ
อ่า คือการตอกตะปูเขาเรียกว่า ค้อนอะไรค้อนไฟฟ้าแหละเออค้อนไฟฟ้า
ค่ะ
เดิมทีทางโรงแรมเขาต้องการที่จะทำให้เป็นไม้ทั้งหมดนะฮะ
โอ้ อ่าอ่า
คือโรงแรมนี้ที่หัวหินเนี่ยเขาจะชื่อว่าจีหัวหินก็เอ่ยชื่อได้นะครับ
อืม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 
ก็คือเขาจะบอกเลยว่าต้องการให้เป็นอารมณ์ของไม้ทั้งโรงแรม
อื
แต่ไม่อยากใช้ไม้จริง
ม อ่าใช่
นะฮะก็คือฟินด้านซ้ายมือก็คือเป็นลักษณะของการเอาแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์อาจารย์มาประกบกันเก้าเออหนาทั้งหมดสิบสองมิลสองตัวประกบกันบน
อืม อืม อืม
ค่ะ
โครงเหล็ก
อืม
แล้วก็เป็นเส้นขึ้นไปประมาณสิบเมตรนะฮะ
อ๋อครับ เคยได้อยู่หัวหินอยู่ใกล้ทะเลเลยได้มีปัญหาเรื่องน้ำเค็มโอ้อันนี้เท่เท่
อยู่ใกล้ทะเลเลยครับเนี่ยครับ ในลักษณะของการเป็นผนังห้องนะฮะอาจารย์ครับมันจะเป็น
ครับอืม
สูงขึ้นไปประมาณ หนึ่งสองสามสี่ชั้นห้าชั้นนะฮะ
อืมอืมอืม
เป็นฟินประกบกันห้านิ้ว
เป็น ฟินนี่คือแผงโชว์
ใช่
นะน้องพลอยแบบเช่นเป็น
อืม
โชว์ใช่
ตึกแถวเราเห็นแผงโชว์ข้างนอกนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือหรือตึกใดที่แบบว่ามองดูไม่สวยนะแต่ออกแบบแต่งด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยสวยเพราะมีน้ำหนักเบาครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวดูต่อภาพต่อไปนะให้ให้ให้ดูต่อไปจะได้รู้ว่าใช้นี่เป็นอะไร
ตรงไหนบ้างคะที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์
อ่าโอเค
อ๋อ
ลักษณะนี้ก็คือเราจะย้ายมาที่เป็นสระว่ายน้ำ
อืม
นะครับอาจารย์พื้นพื้นขอบสระว่ายน้ำตามสระว่ายน้ำต่างๆปกติจะเป็นไม้จริง
ขอบ เออเออ
ค่ะ
เออ
ณปัจจุบันนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เกือบทั้งหมดเพราะว่าหนึ่งคือให้ความคงทนที่ดีกว่าทนน้ำดีกว่าไม้นะครับ
อื ม อืม
อืม
ลักษณะนี้ถ้าเป็นไม้จริงก็อาจจะประมาณสัก หนึ่งปีถึงสองปี
ต้องเปลี่ยนละ
ก็ต้องเปลี่ยนละ
ต้องเปลี่ยนละเพราะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เพราะทั้งผุทั้งทั้งงอทั้งบิดทั้งผุไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ ลักษณะของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มันทำแบบนี้ก็คือเป็นหน้าประมาณยี่สิบมิล
อืม อืม
หนาประมาณยี่สิบมิลแล้วก็หน้ากว้างประมาณหกนิ้ว
อืม อืม
แล้วก็ทาสีทับลงไป
โอเค
ในกรณีที่มีสีซีดถามว่ามีซีดไหมมีครับอาจจะเป็นตามขอบสระอาจารย์เห็นไหมที่เป็นสีขาวเห็นไหม
อ่า อ่าที่มีน้ำด้วยมีแดดด้วยก็คงเป็นธรรมดา
ใช่ครับ ใช่
คลาสสิกด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
อ่าถือว่าคลาสสิก
แล้วก็ ลักษณะของนี้ก็คือจะไม่มีสารใยหิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่ผมมีอยู่
อืมอืม ครับ อ่า
นะครับลักษณะนี้จะเป็นการทำ terrace ของบ้านพักอาศัย
อืม
หรือไม่ก็เป็นร้านอาหารต่างๆนะครับ
อืม
เราก็จะมี
รู้สึกผมเคยเคยไปดูนะตรงร้านอาหารรู้สึกจะเป็นแถวราชพฤกษ์อะไรสักอย่างอะเป็นร้านอาหารใหญ่มากเลยใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นี่แหละ
โชว์อยู่ ใช่ครับตรงนั้นจะเป็น
อ่า อืม
ผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าโรงเบียร์ฮอลแลนด์หรือเปล่าครับใช่อาจารย์อ่าใช่ครับ
อ่าใช่ใช่โรงเบียร์ฮอลแลนด์โรงเบียร์ฮอลแลนด์อ่าที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ขึ้นไปยืน
ก็เรียกได้ว่าทำพื้นก็ได้ผนังก็ได้
อืม
ใช่ครับ
หลังคาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้มีมีฟินก็ได้ขึ้น
ทำได้หลายส่วนเลย แล้วในเรื่องของสีล่ะคะเพราะเห็นว่าจะมีอยู่เราสามารถเอามาทาสีเองได้ไหมเลือกสีตามแบบที่เราชอบเลยได้ไหมหรือว่ามีเฉพาะเป็นสีที่ประมาณอย่างเงี้ยสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน
อืม
ได้ครับจริงๆเรื่องของการทำสีนะครับสีนี่คือเราจะมีเรื่องของ ให้เลือกว่าหนึ่งจะเป็นสีที่ทำจาก สีกรดที่เรา
ค่ะ
อืม
มีขายอยู่ปกตินะฮะหรือไม่ก็เป็นสีน้ำอะคริลิกสีน้ำอะคริลิกในปัจจุบันก็มีแบรนด์เอกชนเอามาขายอยู่หลายเจ้าครับ
อืม
อืม
ก็คือทาสีได้ตามไม้ปกติเลย
หรือมีมีมีตัวอย่างไหมที่ที่ทำสีทำอะไรลองดูที่ลองดูดูดูเป็นงานที่ที่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูตามรูปเนี่ยจะได้เห็นว่าเออมันทำได้ตามเนี้ยมีทำทำหลังคาเดี๋ยวดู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 รูปนี้ทำหลังคาทำอะไรพวกเนี้ยมันทำได้หลายอย่างนะท่านผู้ชมดูรูปได้นึกภาพออกบางที
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อธิบายกันยังไม่ไม่นึกไม่ออกว่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ภาพเลยนะฮะว่ามันเป็นเนี่ยตอนนี้งานฝ้า
เป็นหลังคาใช่ไหม
โอเคครับ
เออ
คะ
อันนี้ลักษณะของการเป็นเป็นเป็นฝ้าชายคา
อืม
ทำสีใช่ไหมครับเราก็จะทำสีเป็นสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเขาจะต้องลงลงดำก่อนอันนี้เป็นของ
อืม อืมอืมอืม
ในเขตของสำนักนะฮะ
อืม
อืม
คือจะต้องลงลงสีดำก่อนแล้วก็
อืม
ลงสีพิเศษของ นำเข้าจากเมืองนอกตัวหนึ่งนะครับ
นี่ที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์คือส่วนไหนเนี่ยหลังคาหรือชายคา
เห็นอาจารย์เห็นสับไหมฮะที่มันเป็นฝ้าชายคาจะตัด
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ลักษณะของตัวนี้ก็คือเขาจะใช้ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์มาตัดหน้าสี่นิ้วฮะอาจารย์
อ่า โอเคโอเคโอเคอ่า
หน้าประมาณสี่นิ้ว
อ่า อ่าฝ้าศาลาอ่าดูภาพต่อไปดูภาพต่อไป
ลงไป ใช่ครับ
ดูภาพต่อไปดูภาพต่อไป ครับดู เดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพต่อไปเลยที่เป็นอะไรแล้วแล้วเราว่าไปตามภาพนี้แหละ
ลักษณะของ
อืม
ทั่วไปที่ผมมีปัจจุบันนี้ผมจะมีเรื่องของการทำสีสีสีกับพื้น
อืม อืม อืม
เมื่อกี้ที่น้องถามว่า
อืม
อืม
สามารถเอาไปทาสีน้ำอะคริลิกได้ไหมสีนอกจากที่ไม่ใช่สีสีตัวนี้ครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์
อืมอืม
เเราทำได้ครับ
อืม
ไอ้สีลักษณะนั้นกับตัวของเราที่มีอยู่นี่มันจะแตกต่างกันตรง
อืม
อืม
ที่หนึ่งคือเอ่อ เวลาซ่อมงาน
ค่ะ
อืม
นะครับและการเฟดของสี ลักษณะของสีน้ำอะคริลิกเวลามันเฟดสีเนี่ย
อืม
เราสามารถเราไม่สามารถทาทับเลยได้นะครับ
อืม
อืม
ขั้นต่อต่อก็คือเราต้องลอกสีก่อน นะฮะ
อืม
คือคือเรียกว่าถ้าสีมันจางลงเนี่ยไอเนี้ยทาทับได้เลย
ลอกสี อันนี้ทาทับได้เลยนะครับ
ง่ายๆทาทับได้เลยนะไม่ต้องมานั่งลอกร่างไม้เสียเวลาใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเช่นพื้นสระว่ายน้ำถ้ามันจางแต่ความจริงถ้ามันจางก็คลาสสิกนะผมเห็นว่าเวลามันจางมันก็คลาสสิกมันออกแบบเก่าๆเรโทรนะยุค
ใช่ครับ
sixty อะไรเงี้ยโอ้โหคือเดี๋ยวดูต่อไปนะจะได้รู้ว่าทำอะไรได้ไฟเบอร์ซีเมนต์ทำได้ทั้งหลังนะฮะ
ค่ะ
มามาดูต่อไปนะดูภาพต่อไปเลยว่าทำอะไรเมื่อกี้เป็นชายคาแล้วเป็นพื้นแล้วเป็นผนังไปแล้วเป็นฟินไปแล้ว ไปดูส่วนอื่นเดี๋ยวดูนะฮะมีมีส่วนอื่นอีกไหมมีมี
อ๋อลักษณะเดี๋ยวนะฮะ
มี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 ภาพมีภาพส่วนอื่นนะฮะ
นี่ครับ
อืมให้ให้ดูภาพเลยนะฮะอืม ให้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 จับไปที่ภาพเลยครับอืม
นี่ครับ
อืม
นี่ลักษณะของการที่เอามาทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่ตากแดดนะฮะ
อืม
อืม
ลักษณะของการการ fade เนี่ยมันก็จะ ในกรณีที่มันอยู่ในกลางแดดนานๆนะฮะ
ค่ะ
อืม
มันจะ fade ลงบ้าง
อืม
ประมาณนะฮะไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณห้าเดือน
อืม
ห้าเดือนแต่มันไม่ได้ fade แบบ
แล้ว
ลักษณะนี้ครับอาจารย์คือมันจะ
อ่า
fade แบบค่อยๆ fade ไปทั้งแผงนะฮะอาจารย์ครับ
เออ อ่า
อืม
มันเหมือนไม้จริงที่ไม่ได้ทำสีฮะ
ใช่ใช่มันก็จะออกโบราณโบราณหน่อย
นะฮะ ใช่ครับ
พออย่างนี้จะสบายเลยจะจะมองดูได้ได้ความคลาสสิกนะจะเป็นความคลาสสิกบางทีทำเป็นอาคารโบราณเรโทรเป็นยุค
ค่ะ
sixty เป็นย้อนยุคอะไรเงี้ยนะก็
ใช่ครับนี่ลักษณะของการทำก็คือจะเอาหน้าหกนิ้วสี่นิ้ว
อืม
มาประกบกัน
แล้วตีเว้นร่องหรือไงหรือชักร่องที่เห็น
ลักษณะนี้ก็คือลูกค้าเขาต้องการที่จะให้มันเป็นร่องใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ชักร่องนะครับคือเรา
อืมอืมอืม อ๋อ
ตีเว้นแต่ข้างในจะต้องมีสับของไฟเบอร์ซีเมนต์ทับอีกทีหนึ่ง
เว้นเลยเว้นเลย อ๋อคือวางไว้ข้างล่าง
ใช่ครับ แล้วก็ยิงน็อตไปแล้วก็โชว์โชว์หัวน็อตปกติ
อ่า อ่ายิงครับเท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 สีสีดี
นะฮะ
ก็คือถ้าโดนแดดโดนแสงสีจะเฟดลงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพของไม้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ลักษณะของคุณภาพของไม้ผมก็มองว่ามันยังคงเดิมอยู่นะฮะเพราะว่าตัวไม้เองของไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เรานำเข้ามาจากเมืองนอกนี่นะ
อืม
อืม
เป็นเกรด เอช ดี เกรดเอช
ค่ะ
ดี นี่หมายถึงตัว High Density ความหนาแน่นสูงอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เค จีต่อตารางเมตร
อืม
ซึ่งในในในปัจจุบันตลาดในบ้านเรายังณปัจจุบันที่ผมว่ายังไม่มีนะฮะ
ไม่มีคือคือเบา
ยังไม่มีใช่ครับ
อืม
หนักกว่าน้ำแต่เบากว่าคอนกรีตนะฮะคอนกรีตนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองพันสี่ร้อย นะฮะแต่นี่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือคือแผงหนึ่งแทนที่จะไปใส่ปูนเนี่ยไอ้นี่เอาอันนี้ไปใส่มันเบากว่าปูนครึ่งหนึ่ง
อ
คอนกืรีตคือไว้นี่
ม
หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะคอนกรีต สองพันสี่ร้อย หนักหนักกว่าน้ำนะครับอันนี้จมน้ำนะครับจมน้ำนะเห็นว่าอันนี้หนักนะหนัก หนักกว่าโฟมแต่ว่าโฟมอยู่ข้างในได้กันร้อนอันนี้คือเนื้อไฟเบอร์ซีเมนต์ไฟเบอร์ซีเมนต์ท่านผู้ชมจะรู้ว่าจะออกสีนวลๆขาวๆคือสีของมัน
ค่ะ
สีของมันใช่ไหม แล้วจะย้อมก็ได้อันนี้คือสีจริงมาแหละพอเผลอใช้อย่างนี้ยังได้เลยแล้วก็อันนี้อันนี้อย่างอันนี้ทำทำด้วยหุ้มมาด้วยไม้สักเรียกว่าวีเนียร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ลักษณะของการหุ้มก็คือเป็นการหุ้มด้วยไม้สักวีเนียร์
ไม้สักวีเนียร์วีเนียร์
ไม้สักวีเนียร์ก็คือเป็นไม้ที่เขาเอามา
อืม
เฉือนบางๆนะครับจะประมาณหนึ่งมิลนะฮะ
คือนี่หุ้มจากโรงงานหรือว่าทางช่างไปหุ้มเอง
ใช่ครับ เออของเราจะหุ้มจากโรงงานไปเลยอะครับ
อืมนี่แต่นี่ไฟเบอร์ซีเมนต์ก็คือแผ่นนี้นี่มีเข้าลิ้นด้วย
นะครับ
อ่าอันนี้เข้าบักครึ่งนะฮะ การเข้าบักครึ่งนี้ทำยังไงทำจากโรงงาน
ลักษณะของการทำแบบนี้ก็คือทำเข้าจากโรงงานผมมาเลยฮะ
อ่าจากโรงงาน
เราจะบางใบเราจะบางใบครับอาจารย์
อืม อ่าสักวันหนึ่งจะไปถ่ายสกู๊ปมาให้ดูเขามีเครื่องแบบโอ้ผมไปเห็นแล้วชอบมาก
ใช่ครับ เป็นแบบสองตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียตัวผู้จะอยู่ประมาณสอง
อืม
สอง สองเซนแล้วตัวเมียอยู่ประมาณห้ามิล
อ่า แล้วก็ทำสีกดย้อมไฟเบอร์ซีเมนต์ได้นะฮะ
ใช่ครับ
อยากได้สีอะไรก็ได้นี่สีนี่นี่คือสีมันคล้ายๆออกไม้แดงนะ
ถ้าอย่างตัวนี้ก็จะหนากว่า
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นลักษณะของเป็นแผ่นพื้นครับเป็นแผ่นพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์
ต่างกันที่ความหนาปะ อ๋อค่ะ
หน้าหกนิ้วกับหน้าสี่นิ้วที่เรานำมา present ให้ดู
เรียกว่าทำไปทั้งได้ทั้งหลังดูดูภาพต่อไปดูภาพต่อไปชอบดูภาพดูภาพได้อ่าได้ได้รู้ว่าไฟเบอร์ซีเมนต์นั้นทำอะไรได้ได้เพียบเลยนะฮะนะทำบ้านได้ทั้งหลังอนาคตท่านจะมาสัมมนาที่นี่นะฮะที่ newvision เราจะจัดสัมมนาการใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ทำบ้านทั้งหลังเดี๋ยวตัดไปที่ภาพเลยจะได้เห็นว่ามันทำได้เยอะเลยนะฮะทำได้เยอะมากแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทำอะไรบ้างนะ
นี่ลักษณะของการที่ เอามาทำเป็นแผงเลี้ยงปลาครับอาจารย์ที่เขามีการเปิดฝาได้ครับอาจารย์ซึ่งแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของเรานี่เราต้อง
อื ม
เขาเรียกอะไรครับลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เหมือนกันนะฮะ
อืมอืม
ในปัจจุบันเนี่ย บางเจ้าเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ห้ามทำในสิ่งที่
อืม
ยกขึ้นได้ครับอาจารย์
อืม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 
แต่ของเราสามารถทำได้เพราะหนึ่งคือของเราจะคงทนกว่าคนอื่นเขา
โดนไอ้น้ำก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนี่ถ้าฝาเปิดได้อืมอืมไม่เป็นไรไอ้
ใช่ครับลักษณะของไอน้ำก็ไม่เป็นไร ข้างล่างจะเป็นการบ่อเลี้ยงปลาครับ
อ๋อ
บ่อบำบัดเลี้ยงปลา
เออ
ความชื้นที่เกิดขึ้นจากการละอองน้ำนะฮะอาจารย์เมื่อเมื่อมาโดนแผ่น
อืมอืมอืม อืม
แผ่นของเราจะมีความแห้งอยู่พอสมควรเลยครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เมื่อเอ่อเจอแดด
อืม
จะระเหยออกไป
อืม
แผ่นก็จะคงเดิมอยู่
อืมหายใจได้เพราะความหนาแน่นประมาณพันสี่ร้อยเนี่ยจะเป็นแผ่นที่หายใจได้นะพันสี่
อืม อืม
ใช่ครับ
ความหนาแน่นทางวิศวกรรมพันสี่ร้อยเท่าไหร่นะพันสี่ร้อยกิโลกรัม
พันสี่ร้อยเคจีต่อตารางเมตรครับลักษณะนี้ก็คือการมาทำเป็นพื้นบ้านหลังนี้คือน้ำท่วมอยู่ประมาณ
ร้อยกิโลกรัมแล้วแต่ อืม อ่ะ นะ
ประมาณสองเดือนป่ะครับอาจารย์
โอ
เหรอฮะ
ที่แก้รนด์คาแนล
อ๋อ
ใช่ครับ
พอพอลดระดับแล้วไอ้นี่ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับ
อ่าโอเคเยี่ยม
ยังอยู่
สภาพเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าคะ
สภาพเหมือนเดิมครับ
อ่าน้องพลอยต่อไป
แค่ลูกค้าสามารถทาสีทับได้อีกรอบหนึ่งก็จะสภาพเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำสีนะฮะอาจารย์
อ่า แต่ถ้าเป็นผมผมจะ
นี่ขนาดยังไม่ทำสีเลยนะคะเนี่ย
นี่นี่ถ้าเป็นผมผมจะแบบนี้เลยเพราะว่ามองดูเก่าดีนะเก่าเก่า
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เดี๋ยวพยายามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะเบอร์ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอนะคะ
อืม คือย้ำผู้ชมว่าอย่างนี้ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยคือตัดก็ได้ใช้เครื่องมือธรรมดาได้ มันไม่ได้ใช้เครื่องมือที่บางคนไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นไฟเบอร์มันอาจจะยุ่งยาก
ใช่ครับ
อืม
ใช้เครื่องมือธรรมดาได้นะครับเห็นท้องตลาดมีหลายยี่ห้อ เดี๋ยวยี่ห้อไหนอยากให้เราเอ่ยต้องเป็นสปอนเซอร์เราเดี๋ยวเราเอ่ยให้เลยเต็ม
<laughs> แล้วอย่างนี้สำหรับวิธีการดูแลรักษาต้องดูแลรักษาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ๆอืม
วิธีการดูแลรักษาของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของเราก็คือง่ายๆครับ ลูกค้าสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหรือวิธีง่ายๆถ้าเป็นอาคารภายนอกนะครับ
อืม
ค่ะ
เราจะให้ทำการเอาเอาเอาแปรงนะฮะ
อืม
ขัดได้เลยแล้วก็ฉีดน้ำก่อนนะฮะแล้วก็ใช้แปรงขัด
อืม อืม
ปกติครับ
คือน้องพลอยเขาชอบมากเลยอะไรที่ดูแลรักษานานๆทีเช่นสามเดือนถูบ้านทีเงี้ยมีไหม
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ก็
ไม่น่าจะได้
อ่า
ไม่ขนาด
นะฮะ
คือต้นไม้เนี่ยน้องพลอยก็เคยเราเคยออกเรื่องสวนใช่ไหมน้องพลอยบอกว่ามีไหมต้นไม้ชนิดใดที่ไม่ต้องรดน้ำมานอกจากต้นไม้
นั้น ใช่ใช่ค่ะ รถนานๆทีรถไงแหมเป็นเนาะก็ตื่นเช้าทำงานไงคะอาจารย์ไม่มีเวลาก็ต้องถามกันก่อนว่าต้องดูแลรักษายังไงหรือเปล่า
เออสามเดือนรดที อ่า ใช่เพราะน้องพลอย เพราะว่าตามสถิติน้องพลอยเขาปลูกประเภทอย่างตายอ่ะอืม
อ่า
ไม่ได้ต่อว่านะชื่นชมชื่นชมน้องพลอยก็คนทำงานก็คืออันนี้ใช้น้ำธรรมดาเช็ด
ขอบคุณค่ะอาจารย์ อืม
ถ้าเป็นพื้นบ้านเนี่ยทำน้ำธรรมดาเช็ดใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับปกติเนี่ยก็คือการดูแลรักษาของน้องพลอยจะหมายถึงว่า มันจะชำรุดหรือพังเสียหายไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยจะให้มันคงทนจริงๆเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
มันต้องอยู่ที่โครงข้าวครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ
ระยะโครงนะครับ
หมายถึง
โครงข้าวคือตัว
อ่าผม
ยังไงคะ
นี้ อ๋อตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นโครงข้าวอ่าเดี๋ยวให้คุณก็ได้ได้ยกโชว์นะ
ใช่ ครับ
อ่าโครงข้าวคืออยู่ด้านหลังข้างล่างความคงทนข้างข้างบนที่เห็นนี่เป็นตัวปิดนะฮะ
ใช่ครับ
ข้างล่างนี่คือโครงข้าว
ใช่ครับลักษณะของโครงนะฮะโครงโครงไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เราสมมุติแล้วกันก็คือตัวนี้มันจะเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่
ค่ะ
อืม
หกนิ้ว
อืม
นะฮะระยะโครงจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะตอนหนึ่งท่อนเนี่ยจะประมาณ
อืม อืม
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
ประมาณนั้นนะฮะ แล้วระยะโครงจะต้องได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนเนี่ย
อืม
มันจะทำให้
อืม
คุณภาพของไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยดีที่สุด
อืมอืม
อืมยี่สิบห้าถึงสามสิบ
เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วใช่ครับ
อืม
เซน
นั่น
ในกรณีที่เราตัดซอยเป็นเป็นชิ้นหกนิ้วสี่นิ้วนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
มันมีการติดตั้งอยู่สองตัว
อืม
ตัวที่หนึ่งก็คือลักษณะของการติดตั้งบนโครง
อืม
โครงข้าวนะครับก็คือจะเป็นโครงเหล็กโครงไม้แล้วแต่ลูกค้าที่ที่เลือกออกมา
อืม
และก่อนวิธีสองก็คือติดตั้งบนพื้นปูน
ค่ะ
วิธีตั้งบนพื้นปูนนี่ก็คือต้องเราติดตั้งแบบใช้ปูนกาวอะครับ
อืม
ปูนกาวปูอะครับ
อืม
ปูไปปูไป
อาจารย์ อย่างเดียว
อืมขึ้นไปแล้วมีพื้นปูแล้วอันนี้ปูคล้ายๆปูกระเบื้อง
ใช่ครับ
คล้ายๆปูเบื้องอันนี้เป็นแผ่น
อืม
ใช่ครับ
ไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะไฟเบอร์ซีเมนต์สามารถอยู่ถ้าบันไดนี้ก็สามารถอยู่บนปูนได้อยู่บนพุกก็ได้อยู่บนตรงก็ได้นะฮะเป็นตรงไม้ตรงเหล็กหรือตรงไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ทำได้ครับนะ
ใช่ครับ ลักษณะของบันไดเราจะสามารถปูบนพื้นปูนกาวได้จะสวยมากและจะให้ความแข็งแรงได้ดีกว่าครับอาจารย์
อืม อืมอืม อืมคือถ้าปูบนตรงก็ได้หรือปูด้วยปูนกาวก็ได้
แต่บันไดจะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับอาจารย์ครับอย่างเช่นถ้าสมมติเป็นบันไดเนี่ยถ้าเราเอาวางบนพื้นตรงเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ตรงของบันไดจะต้องรับทั้งสี่ด้านของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์
อ๋อปีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลย
ใช่
อ่าไม่ควรรับสองด้าน
ไม่ควรรับสองด้านหรือเส้นเดียวเหมือนเหมือนโครงไม้นะครับ
ไม่ควรรับสองด้าน อ่า อ่าเพราะคือไฟเบอร์ซีเมนต์นี่แข็งแต่แต่เปราะหักง่าย
ใช่ครับ
เนื่องจากมันมีความแข็งมากมันไม่ได้ยืดหยุ่นตัวมากมายนะฮะนั้นมีความแข็งมากมีความหนาแน่นถึง
ใช่ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งมีน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะหนักกว่าไม้นะครับหนักกว่าไม้เพราะว่าไม้เนี่ยลอยน้ำนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะหนักกว่าไม้แล้วก็กันตกได้ดีนะฮะ
จริงๆลักษณะของไฟเบอร์ซีเมนต์นี่ผมมีรูปแต่ว่า
อืมเอามา
เอามาไม่อาจารย์อยู่ข้างใน
เอ่อลองดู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 รูปหน่อยเอารูปดูรูปเยอะๆเพราะว่าอยากดูรูปเยอะๆนะฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นรูปเยอะๆที่ไฟเบอร์ซีเมนต์นั้นแต่เป็นชื่อกลางนะครับอันนี้ที่เชิญมานี่เป็น บี เอส Wood นะฮะเป็นจาก G Enterprise แต่ท่านได้รู้ว่าเผื่อท่านมามาแถวอยู่ใกล้ห้องส่งเรานะครับอยู่ห้าแยกอยู่ห้าแยกปากเกร็ดเขาเรียกห้าแยกปากเกร็ดนะครับมุ่ง
ห้าแยกปากเกร็ดใช่ครับ
ค่ะ
หน้าไปทางปทุมธานีพอปื้อไปยูเทิร์นกลับมาก็อยู่กลางปากเกร็ด G Enterprise เป็นรูป
นี่ครับโครงบันได
อ่ามาดูมาดูโครงบันไดนะฮะ การทำบันไดเนี่ยสามารถนี่ครับ
นี่ครับ
มันต้องอยู่บนโครง
คือนี่คือลักษณะของโครงบันได
อ่าเนี่ย
บันไดนี้ผมก็อยากจะนำเสนออยู่พอสมควรครับอาจารย์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม้จริงเนี่ยคุณซื้อมาทั้งหมดเนี่ย
อือฮึว่า อ่าฮะ
สมมติว่ามีสิบสามขั้นหรือสิบห้าขั้นอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
ใช้ได้ประมาณ
อืม
กี่ขั้นนะครับอาจารย์
คือบางทีคัดออกไปเกือบครึ่งเลยก็มีบางทีคัดออกไปเกือบครึ่งเพราะมันต้องงอตั้งแต่ข้างล่างไงแล้วก็บิด
ใช่ครับบางทีคัดออกไปเป็นครึ่ง ใช่ครับ ลักษณะของบันไดจริงๆไฟเบอร์ซีเมนต์ต้องรับทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็น
อ๋อเนี่ย
ค่ะ
สไตล์ค่อนข้างจะ modern นิดหนึ่งนะฮะ
อ่ามา นี่มันเนื่องจากว่าโครงตัวตัวแม่บันไดตัวข้างล่างเขาเรียกว่าแม่บันไดนะไอตัวที่ไฟเบอร์ซีเมนต์คือลูกนอน
นี่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นลูกนอนบันไดที่ที่ที่รับอยู่
อ่า อ่า อ่าไอตัวตัวแม่บันไดเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย
เนี่ยครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็โครงรองรับลูกนอนเนี่ยเป็นเหล็กเหมือนกัน
อืม
รองรับสี่ด้านใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไม่ไม่
อันนี้ ใช่ครับรับสีด้านเลยและนี่คือคือสีที่น้องถามว่าไม่ทำสีแล้วเป็นยังไงจะเป็นอย่าง
อ่า สี่ด้านเลย อืม
อืมอ๋อนี่
นี้ครับ
ดิบดิบ
คือยังไม่ได้ลงสีเลยไม่ทำสีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่ได้ลงสีครับแต่ลูกค้าใช้ตัวเคลือบอะครับอาจารย์ครับ
ดิบดิบ แล้วก็ใช้ อ๋อใช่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 
ใช้ตัวเคลือบเคลือบอย่างเดียว
ก็อย่างเดียว
เหมือนคงสีเดิมเอาไว้แต่ก็ใช้ตัวเคลือบเคลือบ
ใช่
คือ
ซ้ำไป
ครับ
คือโชว์เนื้อไฟเบอร์ซีเมนต์ความจริงก็คลาสสิกนะเพราะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สีเขานวลขาว
เพราะว่าหนึ่งคือ พนักงานเดินขึ้นประจำทุกวันนะครับ
อ๋
อืมต้องใช้งาน
ใช่
อใช่ใช่ใช่อืม
บ่อยใช่ไหม
ก็มีการใช้งานค่อนข้างบ่อย
ก็ดีก็คืออืมคือใช้น้ำถูพอแล้วเพราะว่ามันก็จะเหมือนบ้านโบราณแล้วใช้น้ำถูกระดานอย่างเดียวนะถือว่าโอเคแล้วนะฮะอ่าเพื่อผมจริงผมเชื่อว่าไฟเบอร์ซีเมนต์ทำมีคนทำใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์สร้างบ้านทั้งหลังไม่ทาสีเลยยังมีเลยนะแต่
ใช่ครับ
อืม
ทาน้ำมันเคลือบนะคุณบอยเพราะว่าน้ำจะไม่ซึมเข้าไปนะพอน้ำหยดมาปุ๊บมันก็เหมือนน้ำผึ้งบนใบบอนทำได้อดใจรอที่นี่จะมีสัมมนานะเพราะว่าการใช้แบบนี้ทำบ้านได้ทั้งหลังหลังคาก็ได้มาดู
ค่ะ
อืม
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปมันทำอะไรได้เยอะนะครับนะนี่เป็นส่วนหนึ่งรายการเรามีชั่วโมงเดียวนะนะเดี๋ยวลองดูยังทำได้อีกไหม
ดูต่อไปนะครับ
อืม
นะลองโชว์รูปสิฮะอืม
นี่ครับ จริงๆของเราจะเป็นลักษณะการตกแต่ง
อืม
ตกแต่งโครงโครงหน้าบ้านอะไรประมาณนี้เป็นซุ้มแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของเราสามารถที่จะเอาไปทำเป็น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
แนวโค้ง
ก็สามารถมาตกแต่งบ้านได้ใช่ไหมคะ
ขึ้น ขึ้นขึ้นรูปให้ดูหน่อยดิขึ้นรูปให้ดูหน่อยดิขึ้นรูปขึ้นรูปไอ้ซุ้มหน้าบ้านหน่อยดิขึ้นรูปซุ้มหน้าบ้าน รูปซุ้มหน้าบ้าน
นี่คือลักษณะของซุ้มนะครับ
อ่า
นี่คือซุ้มซุ้มหน้าบ้านที่ลูกค้าสามารถไปทำได้เองนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นโครงเหล็ก
อืมเห็นไหม
นะครับใช่
ไอ้ข้างบนที่เห็นเห็นนั่นคือไฟเบอร์ซีเมนต์ถ้าเป็นไม้นี่มันผุแล้วมันก็งอมันก็บิดด้วยนะ
ใช่ครับ
ไอ้ที่เสาแดงๆนั่นคือโครงเหล็กใช่ไหมเอาโครงเหล็กนะ
โครงเหล็กครับโครงเหล็กทั้งหมดครับโครงสร้างเหล็ก
โอเค อ่าโครงสร้างเหล็กก็ทาสีมา
ค่ะ และสำหรับในช่วงต่อไปนะคะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านต้องการที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟเบอร์ซีเมนต์หรือเรื่องอื่นๆภายในบ้านนะคะก็โทรเข้ามาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า และสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ